อ่ะทุกคนขออนุญาตชงชานะคะ วันนี้ขออนุญาตชงร้อนและเอาไปกินเย็น เออนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าอีฉันเตรียมน้ำแข็งไว้แล้วค่ะ ขออนุญาตชงใส่แก้วนี้ เพราะถ้าใส่แก้วนี้เราใส่น้ำแข็งไปมันจะพอดีพอดี อันนี้สองซองนะคะ เทน้ำร้อนๆใส่เข้าไป ต้องเอาไว้เผื่อน้ำแข็งด้วยนะจ๊ะ อ่ะ วิธีการชงชาที่ถูกต้องนะคะ เวลาชงชาที่ถูกต้องเราต้องเขย่าแบบนี้นะคะ อ่า เพราะว่าไม่มีฝาปิดนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่ามีฝาปิดไม่ต้องเขย่า ถ้าเขย่าคือไม่มีฝาปิด โอเคไหมคะ เขย่าเขย่าเขย่า เพราะมันจะออกเร็วนะคะ ตัดตรงเร็วแรงอะค่ะทุกคน ตัดตรงเร็วแรงเร็วแรงอะ ความร้อนก็มาเจอแว่น แล้วเป็นไง มัวสิคะ รออะไร มัวมากนะคะ อ่า สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ ขออนุญาตชงชาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เขย่าเขย่าแบบนี้เพื่อให้อะไรคะ เพื่อให้ชามันนุ่มๆนิ่มๆไวนะคะ เพราะว่าเราเปิดแอร์ เดี๋ยวน้ำมันจะหายร้อน แล้วชามันจะออกน้อยนะคะ ไม่ได้ทักทายใครต้องขอประทานอภัยนะคะ ทุกคนคะ สวัสดีทุกคนนะ อ่ะ ชงไว้แล้วนะคะ หนึ่งซองกินร้อนๆ สองซองกินเย็นๆ ก็คือใส่น้ำแข็งกินนั่นเองนะคะ อ่ะ ชงไว้แล้วนะ เดี๋ยวสักครู่พอมันเย็นๆนะคะ เราก็ใส่น้ำแข็งกินกันนะคะ